สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนาะ มื้อนี้มา วันนี้เลยเราจะ ตอนเช้าพอได้เฮ็ดหยังแล้วอยู่ เข้ามาแล้วก็อัดคลิปเลย นี่ มื้ออื่นอะตอมิกซามูไรระดับ UR สิรีเทิร์นมามื้ออื่น รีเทิร์นมาแล้ว มื้ออื่นนี่ล่ะ บ่คือเซิร์ฟไทยเด้ เซิร์ฟไทยเขา 15 จีนย่อเขา 16 เนาะ กะบ่เป็นหยัง เพราะว่าไม่ได้สุ่ม <laughs> เพราะว่าบ่ได้สุ่มอยู่แล้วนะ ตั๋วไม่พอครับ ตั๋วไม่พอ ถ้าพุ้นละ ตัวหน้าพุ้นละมั้ง ตัวใดบุนี่ นี่เด้ มันยังบ่ได้เข้าอยู่ แต่บ่มีหยังหลาย เฮาก็สุ่มอันนี้ เพื่อว่าสิได้ไปรับการันตี 50 ใบ เฮาก็สิได้ตั๋วอันนั้นมาสองใบ ตั๋วแดงมาสองใบ เฮาสุ่มสามใบ เฮาสิได้สองใบคืนมา เพราะว่าเฮาสิดองแล้วบัดนี้ เฮาจะเป็นคนที่ดองตั๋วเนาะ ของเฮา ไป นี่ รับการันตี 50 ใบ โชว์เข้าไป ได้สองใบ แล้วก็อันนี้ละที่เราต้องการนะ เดี๋ยวรับเขา อันนี้ค่อยเอาไว้เฮ็ดดอก เข้ามาผิด มา วันนี้มีศึกดวล นี่ ศึกดวลก็ดวลกิลด์มื้อนี้ ไปเฮา มื้อนี้เฮาบ่มีหยังเฮ็ด เฮาก็มาดวลกิลด์กัน ดวลกิลด์เฮาก็มีหัวกิลด์ เฮาเป็นคนแบก แล้วก็เฮาก็ตีพวกลูกกระจอกให้เขาก็พอละ <laughs> เน้นตีลูกกระจอกเนาะ เพราะว่ามันสู้คิง UR บ่ได้ ไปเฮาเข้าไป อันนี้มา เอาเนี่ยตีแบบว่าตีแบบชิวๆ สินะ อันนี้ก็เขาตีไปแล้ว มา นี่เหลือตัวนี้ เหลือบาคุซัน มา เฮาก็ปิดจ็อบให้ เพิ่นเด้ ปิดจ็อบให้ว่าซั่น โอ้ คือยังเจ้าของเก่ง ไป พลังล้านเท่าใดก็ ล้าน 5 ล้าน 6 บ่ ล้าน 5 มั้ง ตอนนี้ ขี้กระตืออีหลีเด้ ทีมข่อยก็เลย ก็บ่ได้เข้ามาเฮ็ดเลยล่ะ แทบสิบ่ได้เล่นเลย แต่ก็สิบ่ถิ่ม ก็สิมาอัดคลิปทุกวันจันทร์นี่ล่ะ ไป โชว์เข้าไป มื้อนี้ก็สิมีสุ่มโบลอสเนาะ ข่อยก็สปอยไปแล้วอยู่ในชุมชน กะโคตรเกลือเลย ทั้งที่ข่อยมีอันนั้น มีไอ้หินพัฒนาปีศาจแล้วอันนึงเนาะ เฮ้ย บ่มาละซ้ำไป สับมาชูเข้าไป ตายเรียบร้อย มา ไล่เตะขึ้นมา บาดนี้ ลูกเตะวายุสลาตัน ชูเข้าไป สตันสอง สยองขวัญมา บอลเกนจิ ฟูบ ตูมเข้าไป สนามพลังไปแล้ว ชุ บอลเกนจิขึ้นมา ตูม 56,000 65,000 ดอก ชุ ระเบิด <laughs> ระเบิดสนามพลังไป ชูเข้าไปครับ สตันมา มา บาดนี้ หมัดเหล็กวายุไซโคลนหมุนติ้ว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 เข้าไป เรียบร้อย ไปหวัน มา บาดนี้ เตะไปอีก ชูชู เตะคืนมา เตะไปเตะกลับบ่โกง โซนิกฝังสีเงาใส่เกอร์วิน ชูเข้าไป ได้กระจึงหนึ่ง เตะไปอีก 59,000 เตะมาอีก 51,000 เอา มาบาดนี้ เตะไล่เตะไป ลูกเตะวายุสลาตัน บาดนี้ข่อย โอ้ย ข่อยก็ชนะแล้ว ข่อยได้เปรียบ เกวินออกก่อนเนาะ ชูชู ตูมเข้าไป ไล่เตะไปอีก เมิดบ่ ไล่เตะ เมิดแล้ว การไล่เตะข่อย เฮ้ย ไล่เตะจนแห้ง มา หมัดเหล็กวายุไซโคลน ตูมเข้าไป โอ้ย มาบัดนี้ เตะไปอีก ไล่เตะ เตะกลับบ่โกงตัวนี้ <laughs> โซนิกฝังสีเงา เทิร์นที่ 3 ชู เรียบร้อย มาไล่เตะไปบัดนี้ ยังบากุซันนี่ละตัวปัญหา ไป ลูกเตะวายุสลาตัน ชูเข้าไป มาบัดนี้ ปืนใหญ่มอดไหม้ยิง ฟูบ จูด ตุ่ม ยังไหวยังชิวเขาเจ้าเด้ บ่แม่นข่อย <laughs> มา โซนิกฝังสีเงา โชว์เข้าไป เตะไป บ่ตาย โซนิกฝังสีเงา ชู ชู เรียบร้อย มา บาคุซันสับหน้ามาบัดนี้ โอ้โห มือมีดขุมนรก สับ โอ้โห เลือดได้กระจึงหนึ่ง มา โลเบิดแท้ๆ บัดนี้ ลูกเตะวายุสลาตัน เรียบร้อย ปิดเกมไป พี่แบกให้ไอ้หนุ่ม เงินแล้วพี่แบกให้นะว่าซั่น พลังตำล้าน 4 ล้าน 5 นี่เขาถ้าเป็นเว้าเก่ง มา บาดนี้ ผ่านไปแล้วหนึ่งคน มา ตัวที่สองบาดนี้ เฮาก็สิเฮ็ดเก็บแบบว่าเก็บตัวที่เฮาตีชนะได้จังซี้นะ มา นี่แหละ คนที่สอง มัน เอ้ย บ่แม่นคนที่สองเนาะ รอบที่สองมันตีได้หกรอบเด้ เฮาก็สิเอาเท่าที่เฮาไหวนี่ล่ะ มา มิเคดุ มิเคดุ พุ้นแหละ พี่ดำไป ตีไป ตีธรรมดาไปอีก ตีธรรมดาไป พี่ก๊อตแล่นตามเอิก เรียบร้อย ตายบ่หันบ่ตาย แจ๊ด ซอดไป เกนจิไลนิ่ง ชุ ตีธรรมดาไป บ่เป็นหยัง โอ้ สมกับเป็นทีมรองอีหลีว่ะ ชุบ กุลิบาทหากใส่หน้ามา ติดกัดก่อนบัดนี้ มาระดมยิงกดทับ ขีปนาวุธตูม 45,000 โอ้ย บ่ได้เล่นกับของข่อยเลย ชู ตีมาติดโล่ ชูเข้าไป นะ ตีมาอีก 17,000 โชว์เข้าไป ถืกบอลพลังคลื่นเต่าข่อยดอกเดียวเลยนี่ ไป มิเคดุ มิเคดุ ชุบ ฟิว ตุ้มเข้าไป ตาย มา บ่ได้ตีแล้วเนาะ โอ้ บ่ได้เปิดใส่อัลติให้เพิ่น ไป ชูเข้าไป เกือบตายละ พี่ก๊อตแล่นตำ ตุ้ม ตุ้ม <laughs> เรียบร้อย มา แจ๊ด ช็อตไปอีก เฮลไฟเฟรม อัลติ เอา บ่ได้ตีธรรมดาตัวนี้ เอามีลูกไฟ ไป บาดนี้ โกลิบาต ฮาร์ดไซนะ ชูบ เวท 92,000 โอ้ย แล้วเขาเล่นระดับโปร เขาเล่นจั่งซี้ล่ะ <laughs> สาดว่าพลังล้านกว่าเองเนาะ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ชู ชู 65,000 เอา 66,000 มา มิเคดุ มิเคดุ เรียบร้อยดอกนี้ ฟิต ตึมเข้าไป ปิดฉาก จีนัทบ่ เรียบร้อย จีนัทปิดฉากให้ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้สำหรับกิลด์วอร์ของจีนยอเฮา ไปแล้วครับ